อ๋อ um I ဟိုပါလေနံပါတ်တွေရေးတတ်တယ်
นับเลขได้นะครับ
ได้ได้
นับเลขได้
โชว์สักหนึ่ง
ยี่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วิเก่ง
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
And oh, when I go to, uh, to shopping, so I always say อันนี้เท่าไหร่นะคะ
อ่า
อันนี้อันนี้ sometimes they don't know what I say, so I said อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เท่าไหร่นะคะ and then um สบายดีไหม
อืม
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ
ไม่มี
ไม่มี
มีเอ่อก๋วยเตี๋ยวน้ำตก and ปลา
ฮะ
กะปิกะปิปลา
กะปิปลาร้
ปลาร้าปลาร้า
ก็มีปลาร้าโอ้
า
ปลาร้า
อ่า
เอาเรื่อง
and ปลากระป๋องปลา
เออ
ปลา
กระป๋อง
มาเป็นเมนูอาหารเลย
กระป๋อง ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
แสดงว่าชอบอาหารไทย
น้ำแข็ง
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 เอ๊ะมันหนักไปทางของกินนะ
ရေခဲ ပေါ့ ရေခဲ ပေါ့เออน้ำ
ရေခဲ น้ำ
มัน
แข็ง
แข็ง
ดูจะหนักไปทางของกินอยู่นะ
ไปชอบอาหารไทยไหม
โอ้จากစားတော့နေပြန်တော့တယ်
ก็ထိုင်းစာအ ရင်ကြိုက်တယ်
อ่า
ชอบกินอาหารไทยมากค่ะชอบ
นี่ไงนี่ไง
เมนูไหนเออ
เอเมนูအကြိုက်ဆုံးလဲထိုင်း စားစား
เออ
မနေ့ကတော့စားတယ်ကွေတျိုနမ်နမ်တုံ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
နမ် တုံ my my
อืม
ไม่ เผ็ด
favorite one
เมื่อวานไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมา
ဖက်ဖက်
เผ็ดเผ็ด
ชอบ
ဖက်ဖက် yeah.
ชอบเผ็ด
ผัดเผ็ด
อื
But and ဟိုလေ
ม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะအရှင်ကကြောင့်ဒီလိုညီမတို့စားနေကြကွတိကိုခတ်မယ်
Original.
อืมเส้นเล็ก
เอ้ย
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เป็นเล็กเออ
Because when I was young, I already ate this. ဟိုလေငယ်ငယ်ငယ်လေးကလေးကကွာရနောင်းမှာရနောင်းနယ်စပ်မှာနေတော့ယူဒယာစာပဲစားကြအဲ့ဒါယူဒယာ စာ
อืมอ่าเพราะว่าเขาเกิดที่ระนองค่ะเขาเกิดที่ระนองเขาอยู่แถวนั้นเพราะว่าเขาคุ้นเคยกับอาหารไทยตั้งแต่เกิดมาเขาก็
อ๋อ
กินตั้งแต่เด็ก
กินอาหารไทยมาก็เลยแบบเออชอบกินอาหารไทยมาก
Oh, one more thing, ผมรักคุณ
อ่าอันนี้คือบอกแฟนๆเนาะ
ผมรักคุณ
ๆแล้วรูปเยอะอะไรใครก็มี
I love you.
อ่าทุกคน
อืม
อยู่เป็นมีแต่เด็กมีแต่เด็ก